ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย สึโยอิ
ช่องบกส่อเดือดค่ะเขมรส่งกำลังพลออกจากพนมเปญเข้าประชิดชายแดนค่ะทัพฟ้าไทยเปิดยุทธวิธีรบทางอากาศประกบทันทีค่ะ ช่องบกส่อเดือดค่ะเขมรส่งกำลังพลออกจากพนมเปญเข้าประชิดชายแดนแล้วค่ะกองทัพอากาศไทยพร้อมรบเปิดยุทธวิธีรบทางอากาศประกบทันที จากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 11 พฤศจิกายน 2568 ค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลค่ะได้สั่งการในครม.ระงับการปฏิบัติตามข้อตกลงอย่างไม่มีกำหนดจนกว่าสถานการณ์ความเป็นปฏิปักษ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาจะคลี่คลายลงค่ะพร้อมเพิ่มมาตรการป้องกันชายแดนเข้มข้นสั่งปลัดมหาดไทยเร่งให้ความรู้แก่ประชาชนชายแดน 7 จังหวัดเตรียมพร้อมหากเกิดสถานการณ์ไม่คาดคิดค่ะด้านกระทรวงศึกษาธิการจัดซักซ้อมแผนรองรับกรณีเหตุฉุกเฉินค่ะโดยนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติค่ะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้แถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีถึงกรณีสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะโดยระบุว่านายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ทหารไทยได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบกับระเบิดในพื้นที่ชายแดนซึ่งเป็นความสูญเสียที่ไม่ควรเกิดขึ้นในผืนแผ่นดินไทยพร้อมแจ้งที่ประชุมครม.ถึงผลการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมช.ค่ะเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ค่ะโดยที่ประชุมสมช.ค่ะมีมติให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกระทรวงกลาโหมกระทรวงการต่างประเทศระงับการดำเนินการตามถ้อยแถลงร่วมนะคะที่ได้ลงนามไว้ณกรุงกัวลาลัมเปอร์อย่างไม่มีกำหนดค่ะจนกว่าสถานการณ์ความเป็นปฏิปักษ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาจะคลี่คลายลงทั้งนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้กระทรวงกลาโหมค่ะเพิ่มมาตรการทางทหารอย่างเข้มงวดเพื่อพิทักษ์รักษาอธิปไตยและความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ชายแดนนอกจากนี้ค่ะนายกได้มอบหมายให้กระทรวงการต่างประเทศดำเนินการทักท้วงทางการทูตและสร้างความเข้าใจกับนานาประเทศโดยเฉพาะประเทศผู้สังเกตการณ์ขณะเดียวกันค่ะได้สั่งการให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยค่ะเร่งให้ความรู้แก่ประชาชนในพื้นที่ชายแดน 7 จังหวัดค่ะเพื่อเตรียมพร้อมหากเกิดสถานการณ์ไม่คาดคิดรวมทั้งให้กระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงการอุดมศึกษาวิจัยและนวัตกรรมค่ะจัดซักซ้อมแผนรองรับกรณีเหตุฉุกเฉินโดยนายกรัฐมนตรีค่ะกำชับให้ทุกหน่วยงานดำเนินการตามมาตรการดังกล่าวอย่างเข้มข้นแล้วก็ต่อเนื่องค่ะนอกจากนี้ค่ะนายอนุทินค่ะยังมีข้อสั่งการนะคะคือนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงเหตุการณ์ที่ทหารไทยประสบอุบัติเหตุจากการเหยียบกับระเบิดเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะโดยสั่งการไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้ยุติการดำเนินการตามปฏิญญาที่เกี่ยวข้องทั้งหมดไว้ก่อนค่ะโดยกระทรวงการต่างประเทศได้ยื่นประท้วงประเทศกัมพูชาแล้วค่ะหากไม่มีการชี้แจงหรือแสดงท่าทีใดๆไทยจะพิจารณายกเลิกปฏิญญาต่อไปหากจำเป็นต้องมีมาตรการทางทหาร ขอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมดำเนินการได้ตามสมควร แล้วก็รายงานให้ทราบต่อไปค่ะนอกจากนี้ยังขอให้ทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องค่ะทบทวนมาตรการต่างๆที่เป็นการดำเนินการเกี่ยวกับประเทศกัมพูชาเพื่อให้เกิดความเหมาะสมและสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันค่ะโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะจะเสนอครม.เกี่ยวกับการปรับปรุงมาตรการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวด้วยนะคะซึ่งนายกรัฐมนตรีค่ะขอให้กระทรวงมหาดไทยและกระทรวงสาธารณสุขค่ะเตรียมการซักซ้อมมาตรการอำนวยความสะดวกกรณีเหตุจำเป็นสำหรับประชาชนทั้ง7จังหวัดที่มีชายแดนติดต่อกับกัมพูชาและก็เตรียมความพร้อมด้านการแพทย์ดูแลโรงพยาบาลต่างๆให้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดโดยเฉพาะการป้องกันโรงพยาบาลและการอพยพผู้ป่วยหรือเตรียมแผนการรองรับสถานการณ์ที่รุนแรงขึ้นรวมถึงโรงเรียนและชุมชนหมู่บ้านที่มีความเสี่ยงสูงด้วยค่ะล่าสุดค่ะก็มีรายงานนะบอกว่าให้จับตาช่องบกค่ะเขมรส่งกำลังรุกเข้ามาแล้วค่ะในขณะที่ในโลกออนไลน์ค่ะมีการแชร์คลิปทหารเขมรเคลื่อนกำลังพลออกจากพนมเปญเตรียมประชิดชายแดนเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ ขณะเดียวกันค่ะทางกองทัพอากาศไทยค่ะได้ประกาศยุติการดำเนินการทุกข้อตกลงระหว่างประเทศไทยและกัมพูชาจนกว่าการปฏิบัติการใดๆของกัมพูชาที่แสดงความเป็นปฏิปักษ์จะไม่มีค่ะซึ่งกองทัพอากาศยืนยันจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยเกียรติศักดิ์ศรีและผลประโยชน์ของชาติเป็นที่ตั้งค่ะนอกจากนี้ค่ะกองทัพอากาศไทยนะยังได้มีการโพสต์ข้อความอีกด้วยนะบอกว่าเหล็กจะแกร่งต้องผ่านไฟค่ะนักรบฟ้าไทยจะยิ่งใหญ่ต้องผ่านการฝึกซึ่งก็เปิดภาพการฝึกซ้อมนะในการทดสอบและประเมินค่าการปฏิบัติการทางอากาศยุทธวิธีประจำปี 2569 การสอบใหญ่ของเหล่านักรบทางอากาศที่ฝึกฝนอย่างหนักเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติและแสดงศักยภาพและขีดความสามารถของกองทัพอากาศไทยในการปฏิบัติภารกิจทางอากาศยุทธวิธีด้วยเทคโนโลยีทางการทหารขั้นสูงและยุทธวิธีการรบทางอากาศอันทันสมัยค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
1993ก็มีความเป็นไปได้นะครับ ส่วนข้อที่2นะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้า มีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชา เพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้าม วันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ 15 เล่ม เพียง 1,990 บาท เฉลี่ยเล่มละ 132 บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด